สวัสดีครับ กลับมาเจอกับอันปฏิพัทธ์ออโต้กันอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ อันพาเจ้า ISUZU เม เซเว่น สามจุดศูนย์ Choice นะครับ เราเพิ่งมีสำหรับตัวรุ่นย่อยที่เป็น Choice เนี่ยคันนี้เป็นคันแรกเลย เพราะว่าถ้าเกิดเรานับกันตาม step ตัวโฉมหรือเกรดรุ่นย่อยของ MU เซเว่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Super Platinum Super Titanium หรือว่าเป็นตัว Gold Series ค่อนข้างที่จะเยอะและก็หลากหลายมากๆนะครับ แต่สำหรับตัวที่เรานำมาครับเป็นปี สองพันสิบสอง เรียกว่า Choice นะฮะสีขาวเดิมโรงงานครับไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมาย อันนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องตัวคุณภาพนะครับ ถ้าเกิดซื้อไปแล้วพบเจอเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะฮะก็ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นตัวรถปี ศูนย์เจ็ด ปี ศูนย์เก้า ปี สองพันสิบ นะครับถ้าเกิดเป็นอย่างตัว Choice นี่ก็จะใหม่ขึ้นมาหน่อย เพราะว่ามันเป็นตัวโฉมสุดท้ายและก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นตัว มิว เอ็กซ์ นะครับแล้วก็สำหรับคันนี้เนี่ยเครื่อง สามพัน VGS Turbo นะฮะสกู๊ปดักลมตรงฝากระโปรงนะครับ แล้วก็ตัวกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะฮะไฟหน้าก็จะเป็นตัวโปรเจคเตอร์คู่หน้านะครับทรงไฟข้าวหลามตัด แล้วก็ตัดหมอกมีใส่มาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อย ไม่ต้องคิดกันในเรื่องของตัวสภาพมากนะครับสำหรับก่อนหน้านี้ที่เราเจอกันเนี่ยอันนี้อ่านคืออ่านไม่มีการปฏิเสธอยู่แล้วโคมไฟหน้าเนี่ย แต่ดูสำหรับคันนี้นะฮะใสกิ๊กเลยนะครับเหมือนรถออกห้างป้ายแดงชัดๆเลยแบบนี้เพราะดังนี้คือในส่วนหนึ่งที่เราสามารถสังเกตได้หรือว่าดูตัวรถรอบคันว่ารถดีไหมรถช้ำไหมรถโทรมไหมสำหรับบางท่านที่อาจจะคิดว่าเป็นตัวรถปีเก่าอันนี้เราก็ต้องดูละเอียดกันสักนิดนึงก็ได้ตามนั้นเลยนะครับต่อมาครับเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้าง เครื่องยนต์นี่ก็จะเป็นตัว สี่ เจ เจ หนึ่ง นะฮะ VGS Turbo นะครับตัวเครื่องเดิมครับแห้งๆไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับเดี๋ยวสำหรับตรงนี้เนี่ยก่อนออกจากร้านอันก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อแล้วก็สวิตให้กับลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบนะครับสำหรับ warranty ร้านเนี่ยเราก็จะมีการรับประกันตัวเครื่องและเกียร์หกเดือน หนึ่งหมื่น กิโลพร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้นานอีกหนึ่งปีนะครับสวยมากเลยนะฮะถามว่าในเรื่องของตัวการเก็บรายละเอียดเนี่ยรอบคันเรามีอยู่แล้วแน่นอนแต่สำหรับตัว body ด้านหน้าเนี่ยอย่างเช่นคานหน้าแก้มซ้ายแก้มขวาตัวตะเข็บด้านข้างอะไรตรงนี้เนี่ยอันนี้คือเราไม่มีเลยมาเดิมๆแบบไหนคือเราให้เห็นเดิมๆแบบนั้นนะครับส่วนกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะฮะอันนี้ก็อาจจะมีบ้างหลุดลุ่ยนะครับตามสภาพการใช้งานนะครับส่วนกับตัวซิกกงซิกเกอร์อะไรพวกนี้ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะฮะตัวรอยเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับเห็นกันแบบชัดเจนครบถ้วนและก็ที่สำคัญที่สุดฟรีดาวน์ได้ เอาเลยครับเดี๋ยวสำหรับในช่วงท้ายคลิปเราค่อยมาฟังราคากันอีกทีหนึ่งนะฮะต่อไปเนี่ยเรามาดูด้านข้างกันบ้างครับ ส่วนของตัวด้านข้างเนี่ยสีเดิมสวยเสมอกันจรดทั่วทั้งคันนะครับและเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวให้กับผู้ลูกค้าใหม่หนึ่งรอบก่อนส่งมอบนะครับแม็กก็จะเป็นตัวล้ออลอยครับเดี๋ยวยางตรงนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวยางปี สองพันสิบเก้า แต่ถามว่าดอกยางมีไหมยังเหลือเต็มๆใช้งานได้อีกยาวๆแต่สมมุติว่าอย่างเฮ้ย อันพี่ของนี้หน่อยเว้ยเฮ้ยอันทำนี้หน่อยเว้ยเดี๋ยวเรามาคุยกันหน้าร้านได้ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับแล้วก็สำหรับตัวไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงกระจกมองข้างนะฮะตัดด้วยโครเมียมครึ่งใบนะครับโลโก้ สามจุดศูนย์ โลโก้ VGS นะฮะแล้วก็จะมีเป็นตัวคิ้วโครเมียมด้านข้างนะครับบันไดข้างก็มีมาให้นะฮะตัวแหล่งหลังคานะครับมือเปิดทั้งสี่บานก็จะเป็นแบบโครเมียมแล้วก็สำหรับตัวรถเจ็ดที่นั่งแบบนี้เนี่ย accessory เล็กๆน้อยๆอีกสองอย่างเนี่ยสมมุติว่าอย่างเป็นตัวคิ้วกันศาสตร์หรือว่าอาจจะเป็นตัวฟิล์มรอบคันอันนี้เราก็สามารถมาคุยกันได้นะครับอะไรที่บางอย่างถามว่าสำหรับคุณลูกค้าบางท่านอาจจะจำเป็นหรือว่าพี่ๆบางท่านอาจจะไม่จำเป็นอันนี้เราก็คุยกันได้แต่ตรงนี้ยังไงเราก็ทำให้มันเกิดประโยชน์ได้มากที่สุดถ้าเกิดมาออก MU-7 คันนี้ที่ร้านเรานะฮะสวยมาก นะครับอย่างที่ผมบอกนะฮะรอบคงรอบคันอะไรพวกนี้อาจจะมีการเก็บในเรื่องของตัวทรงตัวสีมาบ้างอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติตามสภาพเลยสำหรับตัวรถยนต์มือสองนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูด้านท้ายกันบ้างครับสำหรับตัวฝาท้ายนะครับฝาท้ายเดิมนะฮะรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะครับตัวโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะแล้วก็สำหรับตัวคิ้วฝาท้ายก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ไฟเบรกนิ้วสามจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะฮะถามว่าแบบนี้เนี่ยมีตัวกล้องมองหลังไหมกล้องมองหลังมีใส่มาให้แน่นอนครับเพราะว่าอย่างส่วนใหญ่เนี่ย Choice คือมันจะเป็นตัวท็อปสุดแล้วยังไงก็ Choice คือแยกมาเป็นตัว Choice เลยอาจจะมีในรุ่นบางปีที่อาจจะมีการแบ่งรุ่นย่อยไปมากกว่านี้อีกอาทิอย่างเช่นตัว สองจุดห้า หรือว่าอย่างตัวเครื่อง สามพัน ที่เราดูนะตอนนี้นะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูภายในกันสัก มาดูภายในกันสักนิดหนึ่งนะครับ ส่วนของตัวเบาะตอนที่สามเนี่ยจะพับแบบระนาบเดียวกันไม่ใช่เป็นแบบแบ่งครึ่งห้าสิบต่อห้าสิบนะฮะอันนี้คือยังเป็นแบบระนาบเดียวกันอยู่นะครับสไตล์การพับก็จะเป็นประมาณนี้เราก็ดึงข้อตรงนี้แล้วก็ดันขึ้นไปนะฮะมันก็จะกลายเป็นว่าพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังเป็นพื้นที่ที่สามารถบรรจุเลยว่าใส่ตัวของได้เยอะมากนะครับที่วางแก้วน้ำนะฮะตัวแอร์ตอนลงตอนหลังอะไรพวกนี้คือมีมาให้ครบถ้าเกิดเรานับกันตามคู่แข่งเนี่ยนั่นคือ Fortuner แต่ถ้าเกิดอันถามอันนะฮะว่าในเรื่องตัวออปชั่นเนี่ยหรือว่าสำหรับตัวเครื่องยนต์ดีเซลรถเจ็ดที่นั่งเนี่ยอันว่า MU-7 นะปัจจุบันตอนนี้ก็ยังน่าใช้อยู่เช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็น ผู้ชายผู้หญิง เพราะว่าถ้าเกิดอย่างนี้เนี่ยเราดูแล้วว่ามันเป็นตัวเกียร์ออโต้ขับสบายและขับง่าย ฟังก์ชันในการใช้งานคือมันเพียงพอสำหรับภายในครอบครัวเราอยู่แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ลูกสามคนหรือว่าอาจจะอาจเป็นครอบครัวใหญ่กว่านั้นขึ้นมาหน่อยหนึ่งตรงนี้ก็สามารถโดยสารกันได้สบายทุกตำแหน่งนะครับแต่เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันต่อครับ โอเคครับเราเข้ามารับชมภายในห้องโดยสารกันต่อนะครับส่วนตัวคอนโซลหน้าเนี่ยก็จะมีเป็นตัวแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้สำหรับตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่แบบที่เราเห็นกันมาก่อนหน้านี้ครับคือจะเป็น two-tone สัดส่วนใหญ่แต่สำหรับภายในคันนี้เนี่ยคือจะเป็นตัวสีดำล้วนเลยแต่ก็จะมีการตกแต่งด้วยลายไม้มาให้เหมือนเดิมนะครับและก็ตัวคอนโซลกลางนะฮะตรง media ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวจอแบบ touch screen อันนี้คือตรงรุ่นเลยนะครับส่วนใหญ่ ISUZU เนี่ยถ้าเกิดเป็นอย่างตัว MU เซเว่น เนี่ยจะใส่จอ Kenwood มา ออปชั่นก็ถือว่าจัดเต็มตัวกล้องมองหลังเชื่อมต่อบลูทูธ Navigator นะฮะหรือว่าพวกแบบอย่าง ยู เอส บี อะไรพวกนี้ใช้งานได้ตามปกติทั้งหมดอีกอย่างหนึ่งเนี่ยในเรื่องตัวความน่ากังวลเนี่ยเราอาจจะดูว่าเฮ้ยรถปีเก่าแบบนี้เนี่ยตัวระบบการทัชสกรีนนะครับหรือว่าพวกแบบส่วนประมวลผลอะไรพวกนี้มันยังสามารถใช้งานได้ตามปกติไหมอันนี้แดงก็ได้มีการตรวจสอบและก็เช็คให้จุดใดจุดหนึ่งนิดนึงหรือว่ามากอันนี้อันก็ได้ทำให้กับคุณลูกค้าทั้งหมดไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเราดำเนินการให้นะฮะตัวแอร์ก็จะเป็นแบบปรับมือหมุนนะครับแล้วก็เกียร์เนี่ยจะเป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับมีที่วางแก้วน้ำสองใบนะฮะแล้วก็ตัวปุ่ม พี ดับเบิลยู อาร์ สาม อาร์ ดี นะครับใช้งานได้ตามปกตินะครับ สำหรับตัวเปิดแอร์ตอนหลังเนี่ยจะอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายมือของคนขับนะฮะแล้วก็ตัวที่ปัดน้ำฝนด้านหลังที่ฉีดน้ำฝนด้านหลังนะครับตัวกุญแจครับก็จะเป็นตัวกุญแจแบบรีโมทสำรองมีให้นะฮะแล้วก็จะมีตัวกุญแจแบบธรรมดาอีกหนึ่งอันนะครับกระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้ามีตัว central lock มองข้างและพับกระจกมองข้างตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับส่วนอีกหนึ่งอย่างเนี่ยที่สำคัญสำหรับตัวรถรุ่นนี้นั่นคือความกว้างและก็ความสบายในเรื่องตัวการโดยสารนะครับตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังสีดำมีรอยบ้างเล็กๆน้อยๆตรงนี้ตามปกติไม่ต้องซีเรียสแต่ถ้าเกิดถามว่าถึงขนาดกับว่าแตกหรือว่ามีรอยขาดหรือว่าพวกแบบหนังมันปริอะไรพวกนี้หรือเปล่าวันนี้ไม่มีทั้งตัวด้านหน้าตอนสองหรือว่าตอนสามเองก็ดีนะครับสำหรับตัวจอกลางมีมาให้นี่คือในส่วนหนึ่งฮะที่ถือว่าเป็นออปชันที่ดีนะครับอย่างที่ไหนบอกฮะมีดีกว่าไม่มีแล้วก็แอร์ราวหรือว่าตัวแอร์สามตอนตรงนี้เนี่ยคือมีให้ครบนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยรถปีสิบสองระยะการใช้งานใช้ไปแล้วอยู่ที่ หนึ่งแสนกับอีก เก้าพัน โลถามว่าเยอะไหมถ้าเกิดเราลองเฉลี่ยต่อปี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 เนี่ยถือว่าไม่เยอะเลยรถพร้อมใช้ครับเดี๋ยวเราไปสู่กันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสัปดาห์นี้อีกทีหนึ่งไปครับ โอเคนะครับเรียบร้อยกันหนึ่งหนึ่งคันนะสำหรับตัว ISUZU MU เซเว่น สามจุดศูนย์ CHOIZ รถปีสิบสองคันนี้นะครับคราวนี้ก็จะเป็นในส่วนตัวราคากันบ้างแล้วสำหรับคันนี้เนี่ยที่ร้านเราจะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ ห้ แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท อันย้ำนะครับ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยคุณลูกค้าที่มีเครดิตก็สามารถฟรีดาวน์ได้สำหรับบางท่านที่ไม่มีเครดิตก็สามารถฟรีดาวน์ได้ขอเพียงแค่มีอาชีพกับรายได้ที่สามารถตรวจสอบได้รับเป็นเงินสดโอนเข้าผ่านบัญชีธนาคารแบบไหนก็ตามครับไม่ได้สนใจเลยอันสนใจเพียงแค่ว่าขอแค่มีอาชีพกับรายได้ที่สามารถตรวจสอบได้ ถามว่าทำไมมันถึงฟรีดาวน์ได้คันนี้ยอดจัดได้อยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพัน คือเป็นตัวยอดที่เยอะสุดถ้าเกิดอย่างคุณลูกค้าเครดิตดีเนี่ยรถปีสิบสองแบบนี้เนี่ยเราสามารถทำดอกเบี้ยพิเศษได้หรือว่าสำหรับบางท่านสามารถอัพยอดเพิ่มขึ้นได้อีก ห้าสิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราก็ต้องมาคุยรายละเอียดกันหลังไมค์อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดสนใจครับเบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาก่อนได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะและเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจกับพวกเรากดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนมาแนะนำแล้วก็รีวิวให้กับผู้ลูกค้าได้รับชมหนึ่งนั้นเดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลยคลิปนี้อ่านต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ